ท่านผู้ชมครับและในช่วงของผมนะครับช่วง Super Rich Man Toy วันนี้นะครับผมได้มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยเขาจะเป็น end user เกี่ยวกับตัวรถ Huracan ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตให้แขกรับเชิญท่านนี้เป็นคนรีวิวรถคันนี้นะครับผมสวัสดีครับคุณโดมครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณโดมอุตส่าห์มานะครับ
สวัสดีครับคุณแชมป์ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีเลยครับ
คุณโดมเนี่ยเป็นคนใช้รถเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ Huracan นะ
น่าจะเกือบเกือบปีนะครับ
ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ในการขับที่ smooth มาก เพราะระบบของเขาเป็นเป็นแบบ
ครับ
dual clutch รอยต่อของการเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่มีไม่กระชากเหมือนเดิม ครับ
ย้อนกลับมาถามนิดนึงครับจริงๆแล้วคุณโดมเป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็ก
ครับ ชอบตั้งแต่เด็ก
เพราะอะไรยังไงที่บ้านคุณพ่อชอบรถมาแล้วถ่ายทอดมาให้เราหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆไม่เลยนะฮะคุณพ่อผมเนี่ยเป็นในเชิงนักกีฬา เอาตรงๆคือคุณพ่อเคยเป็นกัปตัน
อ๋อกัปตันเครื่องบินเลยนะฮะ
คุณพ่อครับเครื่องบินขับเครื่องบินครับบ้านไม่เคยมีรถสปอร์ตอยู่ในบ้าน
อ๋อครับครับโอเค โอเคครับ
แต่ว่าผมว่าคงเป็นเรื่องของของเล่นเด็กผู้ชายอะทั่วไปทุกๆคนก็
อืม ครับผม
มีความรู้สึกว่าอยากจะสัมผัสกับของแบบนี้มอเตอร์ไซค์รถ
ครับ
รถไม่พอผมก็มีจักรยาน
อืมจักรยานด้วยนะครับ
<laughs> มอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อทุกอย่างเลยที่มีล้อ
ก็ ใช่แต่เด็กๆเนี่ยด้วยความที่ครอบครัวที่บ้านเนี่ยก็อยู่ในฐานะปานกลาง
ครับ
ไม่ได้แบบสามารถที่จะโอ๊ยอยากได้อะไรก็ซื้อได้เลย
อืมครับผม
ก็เป็นแค่ฝันนะนะนะตอนเด็กๆโอ้อยากได้จังเลยดูรูปดูทีวี
ครับ ครับ ครับ
เห็นผู้ใหญ่หรือตามท้องถนนขับกันก็รู้สึกอยากมี
ครับ อืม
พอวันหนึ่งเราเริ่มทำงานเป็นเรื่องเป็นราวรู้สึกว่าพอจะมีเงินซื้อได้
ครับ
ก็เริ่มมองหารถที่ตัวเองอยากได้ครับ
อืม อ๋อแล้วรถคันแรกเลยที่คุณโดมซื้อเลยซุปเปอร์คาร์คันแรกเนี่ยหรือสปอร์ตคันแรกเนี่ยเป็นรถอะไรฮะ
ครับ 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 เป็น Porsche เก้าเก้าเจ็ด Porsche ผ่านไป
ครับ
มาถึงคันต่อมา โอ้โห คันนี้พีคกว่าเดิมเยอะเลยเป็น
ครับ
Lamborghini Gallardo ชอบมาก
ครับ
รถแรงมากแต่ก็เป็นช่วงเวลาไม่นานที่ผมเป็นเจ้าของอยู่
อืมครับ ครับ ครับผม
หนึ่งเลยอาจจะด้วยเหตุผลที่ขับในชีวิตประจำวันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะแต่หลายๆคนบอกว่าจริงๆแล้วขับในชีวิตประจำวันก็ก็ขับได้แต่มันอาจจะกระโชกโฮกฮากอาจจะไม่ไม่สะดวกเท่าที่ควร
ครับ ครับ ครับผม อืม ไม่ได้ smooth
ไม่ได้ smooth สำหรับคนที่ชอบอะไรดิบๆเนี่ยผมว่าจะชอบ
ครับ อืม ครับผมอืม
ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนพอได้ยินข่าวว่าจะมีรุ่นใหม่ซึ่งเป็นเหมือนกับรุ่นที่มาแทนไอ้
ครับ ครับ
Gallardo เนี่ยนะครับก็คือ
ครับผม
Huracan รถขับสบายมากครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือรถแรงมาก เทคโนโลยีใหม่หมด คือศึกษาตลอดก่อนก่อนจะซื้อเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
โอ้โห เราได้ยินรถไฮบริดก็เยอะไฮบริดที่เครื่องยนต์ใช้เครื่องแบบน้ำมันด้วยไฟฟ้าด้วย อันนี้ไม่ใช่ไฮบริดที่โครงสร้าง
อืม อืม
คัสซีเนี่ยเขา combine ระหว่างตัวคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ
กับตัวเนื้อของแมกนีเซียมใช่ไหมฮะใช่เข้าด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเวลาเกิดการชนหรือแรงแรงปะทะแรงๆเนี่ย
ครับผม
มันจะมีการแบบแตกกระจายแบบให้ลดแรงกระแทก แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความยืดหยุ่นความคล่องตัวและแข็งแรง
ถูกต้องครับใช่ครับ
ซึ่งบอกแข็งกว่าเหล็กอีกอะจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
อันดับที่สองที่ผมชอบมากก็คือเรื่องของโช้คอัพ อันนี้คือสามารถคำนวณได้ว่าเราขับเร็วเท่าไหร่
ครับ
ขับอยู่ในพื้นผิวของถนนแบบไหนมีคนนั่งหรือไม่มีคนนั่ง
อืม ครับ
น้ำหนักในตัวรถในขณะนั้นเป็นยังไง
ครับ ครับใช่ครับ
รวมถึงเรื่องระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
อืม
อันนี้ก็เพิ่งได้ความรู้จากคุณแชมป์มาเหมือนกันนะฮะว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อจริงๆแล้วเนี่ยเขาคำนวณแบบโอ้โหอิสระทั้งสี่ล้อเลย
ครับ
ในขณะที่รถอาจจะ oversteer understeer เนี่ยเขาก็มีการแก้ให้เรา
ใช่ครับ
โดยอัตโนมัติ
อืม และอย่างฟังก์ชันในการใช้งานที่ใช้ในการชีวิตประจำวันเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมครับกับราคารถระดับนี้
ครับ จริงๆแล้วของแบบนี้มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน เหตุผลในในรถซุปเปอร์คาร์จริงๆ
ครับ
ผมว่าไม่มีนะฮะ
ครับ
มันอยู่ที่ความพึงพอใจ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันมีเหตุผลสุดๆเลยสำหรับ
ครับ
Huracan คุณขับในชีวิตประจำวันได้ทุกวัน
ครับ
ห้องโดยสารกว้างมากกว้างจริงๆ
ครับ
กว้างเหมือนกับคุณขับรถซีดานทั่วไปขับง่ายมากผู้หญิงขับได้
อืม ครับผม ครับ ครับ
คุณอยากจะขับเบาๆ ขับ friendly กับท้องถนนทั่วไปกับเพื่อนบ้านเวลาออกจากบ้าน
ครับ อืมครับ
คุณปรับได้ถ้อยเสียเนี่ยเบาถึงขนาด
ครับ
ผมว่าน่าจะเบาเท่าๆกับรถทั่วไปอ่ะแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณอยากจะเกรี้ยวกราดอยากจะซิ่งขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืมครับผม ครับ
ก็ปรับถ้อยเสียให้มันดังขึ้นมาได้
อืม ในโหมดอะไรครับที่ปรับ
โอ้มันก็มีทั้งสปอร์ตทั้ง Corsa
อืม พอจะอ๋อ ครับ
มันมีหลายโหมดมาก อย่าง Corsa เนี่ยพอปรับเนี่ยโอ้โหอาการรถเปลี่ยนทันที
อืม
เรารู้สึกถึงความหนึบของรถขึ้นมาเลยเรารู้สึกถึงช่วงโช้คที่มันยุบตัวน้อยลงเรารู้เลย
ครับ ครับผม อย่างตัว option ที่คุณโดมคิดว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันใช้ คือมันอำนวยความสะดวกให้กับเราได้ทุกวันเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างครับ
มันก็ครบเลยนะคุณแชมป์ก็อย่างที่รถมีระบบมัลติมีเดียมันชัดเจนอยู่แล้วอันนี้รถสมัยนี้ต้องมีลิงก์กับโทรศัพท์มือถือกล้องมองต่างๆเซ็นเซอร์ในการจอด
ครับ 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 ครับที่ขาดไม่ได้ครับ
เหมือนมัน
lifting เลย
อ๋อ lifting ใช่ไหม lifting อ๋ออันนี้อันนี้จริงอันนี้จริง
<chuckles> ใช่ อันนี้สำคัญที่สุดครับ
โดยเฉพาะถนนบ้านเรา เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะยก
ใช่
slope ขึ้นไปสูง
อืมครับ
ถ้าไม่ลิฟต์ขึ้นวันไหนลืมเนี่ยก็โดนเหมือนกัน
โอ้ โอเค
อันนี้คือเป็น option ที่ติดรถมาเลย ทุกคันก็มีลิฟต์หมด
ครับผม ครับ
ไม่ได้เหมือนรุ่นแต่ก่อนแล้วคาราโดยังจะมีลิฟต์ไม่ลิฟต์ใช่ไหมฮะสมัยก่อน
ครับ ครับ แล้วเห็นคุณโดมชอบเครื่องยนต์ใน Huracan มากเลยเพราะเพราะอะไรครับ
ครับ ใน Huracan นะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ
ครับ
วี สิบ ในสมัยนี้รถซูเปอร์คาร์ผมว่าหายากแล้วที่จะมีเครื่องยนต์แบบ วี สิบ นะฮะ ส่วนมากจะเป็น
ครับ
วี แปด
ครับ
แล้วไปใช้เทคโนโลยีแบบเทอร์โบ
ครับผม
คนที่ขับรถจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าการขับด้วยแรงของเครื่องจริงๆเนี่ยเอ็น
ครับ
เอ เนี่ยที่เขาเรียกเนี่ย
ครับ ครับ
มันได้ feel กว่า
อืม ครับผม
ซึ่งถือว่าตอนนี้ในตลาดผมว่าน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วมั้งที่เป็น วี สิบ เอ็น เอ เพียวๆ
ใช่ครับ
เราเหยียบไปเนี่ยเหมือนกับเราขับด้วยแรงของเครื่องยนต์จริงๆ
อืมครับผม
ไม่ใช่แรงของเทอร์โบ เพราะเทอร์โบแน่นอนถ้าเกิดใครเข้าใจหลักการเนี่ยก็รู้ว่า
ครับ
มันต้องรอรอบ
ครับ
มันต้องรอการที่เทอร์โบมันจะทำงาน แล้ว
ครับ
feeling ในการที่รถมันถูกดึงไปเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันผมชอบตรงนี้ครับ
อืมครับ อ๋อโอเคครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ torque ผมว่าตรงนี้สะใจมาก
ครับ
ถ้าใครชอบขับรถที่มันกระโชกโคกฮาก ซึ่งแน่นอน Lamborghini มันคือเรื่องของความดิบแบบนี้อยู่แล้ว มันต้องมีอยู่นี่คือ
ครับ
character ของความเป็น Lambo คุณได้สิ่งนั้นแน่นอน
ครับ
คุณแชมป์ครับเป็นเกียรติครับขอขับให้นั่งมั่งได้ไหมครับ
ครับ ครับ ได้เลยครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
โอ้ จริงป่ะฮะ
ในชีวิตนะครับ ผมไม่เคยนั่งใครขับรถซุปเปอร์คาร์เลยจริงๆนะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
ขอนะฮะ
ได้ครับวันนี้ยินดีครับผมได้ครับไปเลยครับผมครับครับครับ
ลุยกันเลยดีกว่าฮะ ครับผมครับเชิญครับ
Chemico, único.
โอ้โหคุณโดมครับฝีมือการขับรถนี่สุดยอดเลยครับ
ครับ โอ้โห ไม่เลยครับ ยังไม่ได้
<laughs>
ซิ่งอะไรเลย
ทักษงทักษะผมว่าผมว่าดีนะครับ
<laughs> เริ่มคุ้นกับรถแล้วครับใช่ครับ
เริ่ม เริ่มจาก position การนั่งนะครับ คุณโดมนั่งได้ผมว่าเป๊ะเลย
ครับ เหรอฮะ
นะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าเวลาจับเนี่ยมือคุณโดมจะอยู่ที่พวงมาลัยตลอดเลย
อืม
สองข้างซึ่งอันนี้เป็นเป็น habit ที่ดีมาก เพราะว่าหลาย
โอ้ครับ
ๆ ท่านเนี่ยจะชอบแบบเอาตามใจฉันบางคนจับข้างบนบ้าง บางคนจับข้างล่างบ้างเนี่ยพึ่งซึ่งเวลาฉุกเฉินเนี่ยนะฮะเราสามารถเสี้ยววินาทีมีค่านะครับ เราหักได้ทันใช่เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถือว่าสุดยอดเลยครับวันนี้
ขอบคุณมากครับคุณแชมป์ครับ
ขอบคุณมากเลยครับครับและในช่วงของผมวันนี้นะครับช่วง Super Rich Man Toy นะครับต้องขอขอบคุณคุณโดมมากนะครับที่เป็นแขกรับเชิญเป็น end user จริงนะครับแล้วมาช่วยผมรีวิวรถในวันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมสบายขึ้นอีกหน่อยครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณโดมครับขอบคุณมากครับครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอพี่ชาลีในช่วง
ขอบคุณมากครับคุณแชมป์ครับ
Superman Tale ครับแต่จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากคุณโดมครับ